สวัสดีครับช่องอิสาน channel มื้อนี้ผมสิมาพามาจุดบั้งไฟครับบั้งไฟน้อยครับ เป็นบั้งไฟกาบกล้วยครับ ผมมาจุดสองบั้งครับบั้งหนึ่งตั้งอยู่ฐานนะครับ โอ้ยครับไปเบิ่ง บั้งแรกเลยครับ ก่อนสิเบิ่งก็ ไปเบิ่งบั้งไฟท่อ หกหุนขนาดใหญ่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ กำลังผูกหางครับ หางนี่ต้องผูกเด้ครับบ่ผูกบ่ได้ครับ บั้งไฟสามบั้งครับมาจุดมื้อนี้ เป็นบั้งไฟหกหุนครับหกหุน ท่อ พี วี ซี ขนาดกลางครับ เอาด้านมันตรงๆเลยหางมัน ไปบ่ น่าจะไปแล้วมั้ง ฐานมันเฮ็ดเอาครับฐานมัน ไม้ไผ่เฮ็ด หางไฟก็เอาไม้ไผ่คือกันนะครับ รุ่นนี้บ่ต้องช็อตครับรุ่นใส่ไส้โลดใส่ไส้จูดโลดครับ มันคือบ่ลก หญ้า รองหัวนำแหน่พ่อ จักหน่อยลกใส่หน่อยหนึ่ง นี่นี่นี่ เออ เออบ่คนมา มืออยู่นี่เด้ เข้าเดี๋ยวลำ หนีทันเด้ บั้งนั้นผมอัดแม่แรงครับบั้งนั้นบั้งน้อย อันนี้ตำมือครับสองบั้ง ไปเบิ่งกันเลยครับอัดแม่แรงกับตำมือสิแรงส่ำใดครับ บุ้ยเสียงครับ มานามานามานาลอยเบิ่น มานามานามานา พุ่น หนึ่งสอง เป๊ะ แก้ว <laughs> ฐานก็ทรงตั้งเอียงจักหน่อยนะครับเพราะว่าให้มันได้ทิศทาง ไปทางพุ่น ขึ้นฟ้าเลยครับ ก็ไปจุด ขาแดงนะครับปังหางแดง
ไปทางไหนวะไปนี่สิ
ไปพุ่นแล้วลอยลงลงเลียงๆไปพุ่น
คือบ่เบิ่ง
หื
จับหางไฟนี่นะ
พุ่น เอ้า หางแดงก่อน เดี๋ยวสองบังสุดท้ายแล้วครับ บังนี้กับบังนั่นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำเนี่ย อืม มัด แน่นจักหน่อยแต่ว่าอย่ากะว่าแน่นหลายเดะ แน่นพอรวมๆไหมเออ นั่นล่ะ อันนี้สองบังนี่ตำมือครับ มัดหางคือเก่าครับบ่มัดบ่ได้ครับเพราะว่ามันสิ ไปทางอื่นครับเข้าบ้านคนไปจั่งซี้นะ <coughs> ได้บ่ หญ้าเด่นออกแม่นบ่พ่อย้าน มันถัง คนมาอีกแล้ว ดีว่าเราทันได้จุด <coughs> เดี๋ยวฟ้าวเด้อพุ่นพ่อใหญ่หนึ่ง กำลังขี่รถมา ได้บ่กะว่า
จ้องไฟบ่ยังร่องไฟ
อ่า หางเอียง เออ ฮะ จักจ้ะ เฮ้ยมันเอาลงจำจักหน่อยหางนี่ เนี่ยล็อกมันไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม ล็อกมัน เอาไม้ตัวนี้ลง ให้ลวดมันอยู่นี่ เออหันละนั่นละล็อกมัน ตัดไม้เพียเนี่ย แผ่นขนานกับลวด นี่ไรไม่มันติดกาวเนี่ย หลุดเนี่ย เร็วๆอีแตกกำลังมา จุดเลย พุ่น อยู่ไกลดอกพุ่น อยู่เลือด ตัวสีมาหอด อยู่ในป่าพุ่น ต่อไปจุดชนวนหรือว่าใส่มันนั่นเองครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าขึ้นสูงส่ำใดครับ บั้งไฟตำมือ บั้งแรกจุดไปเป็นบั้งไฟนั่นครับ อัดไม่แรงครับ นี่หมายว่า ไปแล้วครับพูน่าพูน่าพูน่า บุย ได้ปะ เฮ้ยตกแล้วพูน่า เป๊ะเป๊ะ โอ้ขึ้นยางสวยครับ โค้งม้วนลองคองลองคอง <laughs> นั่นนะครับควนมัน ตกอีกแล้ว หงามัน
ทางหัวเห็นบ่ยิ่งบ่ มันใส่เวลาโดนนี้
อืม
เป็นต้องสี่ต้องไฟ
มือหัวกะ สองบังเมื่อกี้ใส่หน่อยยังเรียนมือหัว
มืออ่อนๆมือยังสิผ่าน ยังโกดแจกโค้งแจกโค้ง
<laughs> บังสุดท้ายครับลงฐานครับ เบิดมือครับเลย <coughs> มือก็เบิดบั้งไฟก็เบิดครับ ยังได้ซื้อมาเฮ็ดใหม่อะครับ เดี๋ยวเร็วเด้อพ่อ จวด ฟ้าดีฝนดีหนึ่งสองสามไป อ้าว บังนี่แตก <laughs> เออ ขึ้นสองบัง บังแตกครับบังเนี่ย
แตกนั่นวิทย์หันแตกเว้ย
<laughs> โอ้ แตกอีกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับจุดบังแรกก่อนเลยครับ อุ้ยลม เอาละครับ โอ้หัวเสียบ ไหล หัวเสียบครับบังแรก บังที่สองนี่ครับบังบางอย่างนี่หัวเสียบดินครับ ที่ขึ้นอยู่ครับแต่ตกก่อน โอเคครับมาเบิ่งบังที่สองครับ เป็นบังแก้มือบังที่แตกบังสุดท้ายของท่อ พี วี ซี รุ่นกลางครับ ไปเบิ่งเลยครับ จุดไฟกาบกล้วยมื้อนี้ เอ้าตก หืม แตก โอเคครับมื้อนี้ก็เป็นคลิป จุดบั้งไฟให้เบิ่งครับให้พี่น้องเบิ่ง ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อครับ ผมก็ บ่มีแนวสิเฮ็ดครับช่วงโควิดระบาด ก็ ขอผมขอฝากอันหนึ่งครับสิไปไสมาไสก็อย่าลืมใส่แมสนำเด้อครับ มื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้ครับขอบคุณครับ